โอ้ย ID สุดท้ายแล้วโว้ย ขอตบหน้าตัวเองฉลองสัก4 ทีดิ ฮู้มาเผื่อไม่ได้ตบหน้าตัวเองใน part นี้นะครับนี่กูเข้าขั้นโรคจิตหรือว่าซาดิสแล้วนะเนี่ย ตบหน้าตัวเองเป็นชีวิตจิตใจนะครับ โอ้โห ตบหน้านะเว้ยไม่ใช่กินปีโป้ อะไรมันจะทำง่ายขนาดนั้นวะ ก็สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าพ่อหน้าแตกกันในเกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เจ้าพ่อเองก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ 98 กันแล้วนะครับ เย้ สุดยอดไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวดูพ่อกับแม่ก่อน ยังไม่ตื่น <laughs> นี่กูแค่แบบไม่เกรงใจอะไรใครเลยเหรอเนี่ย นึกอยากจะแหกปากก็แหกปาก อยากจะแหกตูดก็แหกตูด เอ้ย คนละเรื่อง อันนั้นเก็บไว้ใช้กับผัว <laughs> เดี๋ยวคนก็คิดว่ากูเป็นเกย์ไปหมด โอ้ ขนาดนี้เขายังคิดกันหมดแหละเอานะครับผม ID Line ที่อยู่ด้านบนนี้ก็จะเป็น ID Line ของผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่เขาฝาก ID ให้ผมเปิด Gacha กัน ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมนั่นเอง ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ FanPage ให้ผมด้วยนะ ส่วน Facebook เนี่ยก็สามารถกดติดตามหรือจะ add เพื่อนก็ได้นะครับทำตัวดีก็ได้อยู่ต่อนะครับ และต่อมานะครับผมเองก็อยากจะแนะนำร้านขายเกม Steam ในราคาถูกนะครับ เชื่อใจได้ 100% ชื่อร้านของเขาก็คือ Panda Lamon นั่นเองนะครับผม หรือจะเป็น www.facebook.com/pandalamon ตามนี้นี่เองนะครับผม ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ และช่วยกันอุดหนุนเกมแท้กันเยอะๆนะครับและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าพวกคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิป ก่อนที่จะเม้น ID Line ของแต่ละท่านลงไป ยังไงผมเองก็ต้องขอรบกวนเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ในการกดปุ่มพวกนี้นะครับ มันกดฟรีไม่คิดตังค์อย่างแน่นอนนะครับ เอานะฮะ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ part สุดท้ายแล้วขอเต็มที่หน่อยเว้ย กูขอให้มึงโผล่7ดาวมา ถ้ามึงไม่โผล่7ดาวนะ กูก็จะตบหัวตัวเอง เอาเลย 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 มา ID สุดท้ายแล้วขอเต็มที่หน่อยเถอะนะฮะ ก็มาเปิด Gacha Platinim 5 ตัวบวกฟรี1ตัวเปิดได้ 5 ดาวถึง 7 ดาวนั่นเอง ใช้ ruby ทั้งหมด 150 เม็ดนะครับ มากดใหม่นะครับ ก็ถ้าได้ 6 ดาวตบหน้าตัวเอง1ที ได้ 7 ดาวตบหน้าตัวเอง2ที ถ้าไม่ได้ 7 ดาวแม้สักตัวเดียวเนี่ย ผมก็จะตบหัวตัวเอง2ทีนะครับ เอาให้แม่งซาดิสสะใจไปเลยนะครับผมก็กดไปเลยครับ 150 ruby ID สุดท้ายแล้วก็ต้องจะเต็มครับ เฮ้ยลืมอ่านกดข้ามตอนอ้าปากนะครับ กฎของเขา 1 2 3 ปึ๊บ ปับ โอ้ยเชลีน่าฟ้าผ่า6 ดาวมาเลย เมื่อกี้เกือบลืมบอกกฎ <laughs> เกือบไม่ทันนะครับ กฎของเขาก็คือกดข้ามตอนอ้าปากนั่นเองนะ ตบหน้าตัวเอง1ทีจัดไปครับ 1 2 3ไปตัวต่อไปกันเลย ปึ๊บ โคนี่ฮาโลวีน ตัวนี้จะอยู่ใน Gacha ตลอดไปนะครับ ไม่มีวันหายนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ตัวต่อไปครับ ปับ โคนี่ปีศาจ มึงแม่งเก่งโคนี่ชัดๆ ตัวต่อไปครับ ปั๊บ เจมส์สุภาพบุรุษ แววได้ตบหัวตัวเองมาแต่ไกลแล้วกู 5 ดาวอีกแล้ว ตัวต่อไปครับ ปั๊บแสน5 ดาว โอ้โห ได้ตบหัวตัวเองแล้วแหละ กูไม่น่าตั้งกฎไปเลย แม่งไม่โผล่มาเลย ตัวต่อไปครับ ปั๊บเยลโล่5 ดาว โอ้ได้ตบหน้าตัวเองไป1ทีพร้อมกับกำลังจะตบหัวตัวเองอีก2ทีนะครับก็ขอยกไม้สักนิดนึงเดี๋ยวมันไม่ถึงนะก็โอเคครับ1 2 3 1 2ถ้ากูตัดผมนี่เสียงแม่งจะดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะนะเนี่ย ดีนะที่ผมยาวเสียงดังตุบตุบนี่กูตบหัวหรือกูเอาค้อนมาเคาะวะเนี่ยโอ้โห คืนนี้กูเยี่ยวแตกแน่บอกเลย <laughs> นะครับก็ถือว่าเป็นการ entertain คนดูในอีกแบบหนึ่งของผมนะครับก็เป็นแนวแบบซาดิสปิ้นป้อนกระล่องหลอกลวงเอ้ยคนละเรื่องแล้วนั้น <laughs> ก็เป็นแนวซาดิสเฮฮากันไปนะครับตลกตลกขำๆแต่อยากจะบอกน้องๆทุกท่านด้วยนะครับก็อย่านำไปทำตามกันนะครับในการตบหัวตบหน้าหรือเตะต่อยกันนะครับก็อย่าไปทำตามกันเลยมันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับถ้าใครกวนตีนคุณก็เตะแม่งเลยนะครับ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนักก็ทำตัวให้มันสบายๆกับชีวิตนะครับอย่าไปทำอะไรที่มันเสี่ยงเกินตัวนะส่วนของผมเนี่ยผมอายุเยอะแล้วนะครับตบไปก็คงไม่ตายหรอกเพราะว่าผมหนังเหนียวนั่นเองกินเด็กนะฮะกินเด็กเลยหนังเหนียวนะครับอะไรประมาณนั้น ก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ฝากไอดีมาผมเปิด Gacha กันแน่นอนนะครับคุณจะได้ตัวดีๆและไม่ดีจากเจ้าพ่อตบหัวตัวเองกลับไปอย่างที่เห็นเลย กลายเป็นเจ้าพ่อตบหัวเลยหรือไงวะเนี่ยกู ฉายาเยอะจริงๆช่างกล้าตั้งแหม ก็ตามนั้นนะครับก็เฮฮากันไปสนุกสนาน นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเสียงเริ่มหายแล้วเนี่ยไม่มีเสียงแล้วเนี่ย โอเคครับ